มื้อนี้พาออกมาเบิ่งสวนค่ะ อันนี้คือสวนผักไฮโดรโปนิก แม่นบ่เปา
แม่นครับ สวนผัก
สวนผักกล่องโฟมค่ะ เป็นผักน้ำค่ะ
เอา อันนี้ หน้ามันคือเหี่ยวนะ
อันนี้เป็นปลูกผักหน้าแล้งเนาะ
แม่นครับ หน้านี้มันร้อน มันหน้าแล้ง แต่ว่ามันบ่งามแฮง มันบ่ค่อยงามนั่นน่ะ
ก็ถือว่างามอยู่
<laughs>
อันวิธีการดูแลเฮ็ดจั่งใดคะนี่
อันนี้บ่น่ะ ดูแลมันบ่ คือ ค่ะ อากาศมันร้อนช่วงนี้เนาะ มันก็สิฉีดน้ำพรมไว้เอา ฉีดน้ำเป็นฝอยๆ พรมยามกลางเว็นประมาณช่วงบ่เที่ยงกับประมาณบ่ายโมงครับ
อ๋อ
เพราะว่าผักมันยามกลางเว็นมามันสิเฉาเบิด
อากาศมันร้อนเนาะ
แม่น ช่วงนี้
เพราะว่าผักพวกนี้เพิ่นจะมักอากาศหนาว
เขาชอบอากาศหนาว ถ้าเขา
มีผักหยังแหน่
ร้อน มีเรดโอ๊ก กรีนโอ๊ก แล้วก็บัตเตอร์เฮดครับ
อันนี้เรดโอ๊กกับกรีนโอ๊กเนาะ มาเบิ่ง
แล้วก็บัตเตอร์
บัตเตอร์เฮดนี่ค่ะ
นี่อันงามบ่นะ
บัตเตอร์เฮดนี่งามค่ะ
เหมือนดอกไม้บ่
เออ คือดอกไม้นี่ค่ะ
มันว่าเหมือนดอกอีหยังก็
เบิ่งแหน่
ดอกกุหลาบ ดอกโบตันเนาะนาว่าบ่
แม่นแม่น คือดอกกุหลาบนี่งามค่ะ
อันนี้ถ้าเกิดว่าหน้าหนาวเขาจะห่อสวยกว่านี้ ถ้านี่หน้าแล้งเขาจะบ่ค่อย
ใส่ปุ๋ยอีหยังนี่
อันนี้จะเป็นจุลินทรีย์ครับ แล้วก็สารน้ำของ TPI
อ้าว เป็นบ่ได้ใส่ปุ๋ย AB บ่
AB เราจะใช้อยู่ แต่ว่าใส่กล่องหนึ่งนิดเดียวครับ ประมาณ 3 ถึง 4 ซีซีแค่นั้นนิดเดียว
บ่
คือเอามาผสมให้เขาได้ อะไร เรียกอะไรนะ ให้สารอาหารเขาครบครับ
บ่
แต่ว่าอันตัวหลักเขาก็คือจะเป็นจุลินทรีย์น้ำดี 4G แล้วก็
โอ้
เป็นน้ำหมักปลาที่เขาดึงไนโตรเจนออกมาแล้ว แล้วก็เป็นน้ำหมักของ TPI สามตัวครับ
อุ้ย สามตัวเลย
สามตัว สี่ตัวบวก
แต่ว่าหันไอ้ใส่ AB นำอยู่
AB ใส่ประมาณ 3 ซีซี ก็คือสลิงน้อยๆ นิดเดียวครับ
เออ
เราไม่ใส่เยอะ
ใส่น้อยว่าติ
ใส่น้อยครับผม เพื่อให้ไอ้ธาตุอาหารเขามีครบครับผม เพราะว่า
อ๋อ
น้ำหมักที่เราหมักเนี่ย ธาตุอาหารเขาอาจจะบ่ครบนะครับ
บัดท่านี้อัน
บางตัวมันครบ บางตัวมันก็เกินอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเอามาใส่มันบาลานซ์กันครับ
อ๋อ
ให้ค่า แล้ว EC
ได้ฉีดยาฆ่าแมลงบ่ มีแมลงมารบกวนบ่
แมลงบ่ค่อยมีครับ เพราะผักสลัดบ่เหมือนผักกาด ผักกวางตุ้งเฮาที่มีแมลงนะ
บ่
เขาจะมีหน่อยก็เขาจะมีหนอนเนี่ย ไอ้อย่างเช่นไอ้บัตเตอร์เนี่ยเขาจะมักมีหนอน
บัตเตอร์เฮดนี่สิมีหนอนอยู่ว่าติ
แม่นครับ แต่ว่าเฮาจะใช้ BT บิวเวอเรียพวกนี้ฉีดไว้เอาครับ
เป็นสารชีวภาพ
เป็นสารชีวพันธุ์ชีวภาพ แล้วก็น้ำส้มควันไม้
น้ำส้มควันไม้นำ
เขาจะมีตอนเขาน้อยๆ แต่ว่าเขาใหญ่มากเขาจะบ่ค่อยยุ่งนะครับ
อ๋อ
แต่ตอนที่เขายังเล็กๆ อะเขาจะมากัดกินใบล่างเราอะ
อันเว้าถึงปุ๋ยชีวภาพนี่เขาจะมีขายแม่นบ่
มีครับผม แต่ว่าเราต้องเอามามิกเอา อย่างของ TPI มันจะเอามาอยู่สามตัว
เออ
จะมีสีเขียว เขาเรียกอะไร ปุ๋ยเขียว ปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยเขียว แล้วก็ปุ๋ยม่วง แล้วก็มีไบโอไฮโดรโปนิกของ TPI ครับ สามตัวบวก
บ่
แล้วก็จะมีน้ำหมักที่ของรุ่นพี่ที่เขาทำเกี่ยวกับวิจัยเรื่องจุลินทรีย์ก็น้ำหมักอะไรเขาเรียกน้ำหมักชีวภาพ 4G อีกอันอย่างหนึ่งครับ เอามาบวกกัน แล้วก็จะมีน้ำหมักที่เป็นน้ำหมักปลาที่เขาดึงเอาไนโตรเจนออกมาแล้วนะฮะ
อ๋อ โอ้ย
มันก็เลยจะครบ
ยุ่งยากเนาะ
มันบางอันมันอันนี้นะ
โอ้ ต้องใจเอาอีหลีเด้เนาะ
หน้านี้มันร้อน เขาต้องใส่สแลนเพื่อพรางแสง
ต้องใส่สแลนกางไว้จังซี่ค่ะ
บ่ให้เขา มีผลกระทบ
อายุนี่ใกล้สิพอเก็บแล้วบ่นี่
จริงๆ อายุได้นะครับ เหลืออีกประมาณบ่เกิน 2-3 มื้อนี่ได้ 45 วันพอดีครับ
บ่ ใกล้สิพอเก็บแล้วเนาะ
ใกล้พอเก็บแล้ว
อ๋อ มาทางนี้ก็สิเป็นไอ้บัตเติลเฮด
บัตเติลเฮด
เออ ครับผม ใส่ ยกขึ้นเบิ่ง เบิ่งระบบราก
อันนี้ระบบรากเขา
พุ้นค่ะ
หน้านี้รากเขาจะบ่ค่อยขาวนะครับ เพราะว่าอากาศมันร้อน น้ำมันก็จะอุ่นๆ
รากยาว รากเดินดีขนาดเลยเนาะ
รากเดินดีครับผม
รากเดินดีกว่าเอาลงดินอีกนะนี่ เบิ่งแล้วนะ
ดีกว่านะ
เออ
แต่ว่าตอนนี้มันใหญ่ช้าเนาะ ก็คืออากาศมันบ่ได้เนาะ
อากาศมันบ่ได้ค่ะ
แต่ถ้าอากาศมันได้เหมือนช่วงหน้าหนาวเนาะ หน้าหนาวนี่เฮาบ่ต้องเฮ็ดยุ่งยากเลย ปลูกดินก็งาม
พุ้นน่ะ โอ้ บัตเตอร์เฮดเนี่ย หลายเนาะ บัตเตอร์เฮดเนี่ย
มันแหย่กัน มันบ่มีกล่องลง มันก็เลยเอาแหย่ใส่กัน แต่เขาก็อยู่ได้ เพราะว่าเขาเป็นผักที่บ่ใบกว้างปานใดนะ
อ๋อ เป็นคล้ายๆ ดอกกุหลาบค่ะ นี่ก็จะเป็นอีหยัง กรีนคอสบ่นี่
อันนี้มีกรีนคอส เอ้ย อันนี้กรีนคอสครับ มันมีสมกันเหลือบ่หลาย
ผักอันนี้หน่อยเนาะ กรีนคอสนี่เนาะ
กรีนคอส ตัวนี้
คือว่าได้ยินว่ามีแตงพร้อมบ่
แม่นครับ ทางนี้จะมีแตงกวาที่เราทดลองทำดูครับน่ะ
มาเบิ่ง มาเบิ่งค่ะ มาเบิ่งทางนี้จะเป็นแตงกวา
มาเบิ่ง หนามาเบิ่ง เคยเห็นอยู่บ่ ปลูกแตงใส่น้ำ
ปลูกด้วยกล่องโฟมคือกันเนาะ
แม่นครับ ปลูกแตงในน้ำ เพราะเขาก็เฮ็ดแล้วเนี่ย
บ่
พอเห็นเขาเจ้าเฮ็ด เขาว่า เอ้า เขาเฮ็ดได้ ก็เลยเอาลอง
มาเบิ่งทางนี้ค่ะ
มาเบิ่งที่หลังมีหน่วยพร้อมนะเนี่ย
หน่วยดกพร้อมตัวนั้น
ตัวนะ เมื่อวานเก็บไปกินกับลาบแล้ว
บ่
เมื่อวานเนี่ยเอาไปซิมแล้ว
ปลูกผักในกล่อง เอ้ย ปลูกแตงในกล่องโฟม
ปลูกแตงในกล่องโฟมครับ
น้าก็เพิ่งเคยเห็น
เนี่ยเห็นบ่หน่วยมัน
ปลูกแบบ
อินทรีย์ เบิ่งแน่ คือกัน พุ่นน่ะ แต่สะออนปานใดนะ
มาเบิ่งหน่วยดกคือกันค่ะ
พุ่นน่ะ โอ้ย เมื่อวานเก็บไปกินแล้วได้เก็บไปกินแล้วรอบ
บ่
หวานกรอบว่าซั่น
เก็บจักรอบละ
เพิ่งเก็บเมื่อวานรอบหนึ่งครับ
บ่ โอ้ เพิ่นเก็บไปแล้วค่ะ
เก็บไปซิมเบิ่งแล้ว
อ๋อ อันนั้นหน่วยใหญ่
อันนี้หน่วยใหญ่เขา
หน่วยใหญ่ ปลอดสารค่ะ
นี่
ปลูกแบบอินทรีย์เลยค่ะ สวนนี่
แบบปลอดภัย
ปลูกกินเอง ครับ และเป็นการทดลองปลูกลงในกล่องโฟมปลูกในน้ำค่ะ
แม่น
ปลูกแตงในน้ำ
แต่ว่ามันสิบ่งามคือเขาใส่ AB เต็มรูปแบบ เพราะว่าเฮาใส่มิกนะครับ เฮาใส่เป็นสารอินทรีย์ส่วนใหญ่นะครับ ใบเขาก็จะบ่งามแม่นบ่น่ะ มึงใบ
ใบบ่งาม เพราะว่า
ใบมันเหลือง
มันบ่ได้มีปุ๋ยเคมีเนาะ
แม่นครับ คันถ้าใส่
ใบก็จะเป็น
ใส่เคมีเหลืองๆ เต็มร้อยก็คือแบบใบเขาจะสวยหนาตึ๊บเลย
อ๋อ
แต่ว่าเขาก็ติดลูกให้เฮาอยู่ได้ล่ะนะเนาะ
เออ ได้กินอยู่เด้ล่ะ
นี่น่ะ กับเมืองติล่ะนี่เห็นบ่ นี่หน่วยน้อยๆ
ใส่
นี่ติดแทบทุกกิ่งแล้วนะเนี่ยนะ คันมันได้ติดเห็นบ่น่ะ แทบทุกข้อเลยนะเนี่ย
พุ้นน่ะ
แทบทุกข้อเลยเนาะ ก็พอได้กินอยู่เด้อ
โอ้ ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะ
แม่นครับ
ปลูกแตงในกล่องโฟม ปลูกด้วยน้ำ
เฮาปลูกกินเองสามารถแบบปลูกไว้เฮือนละกล่องสองกล่องส่ำเฮาก็พอกินนะ เพิ่นว่า
แม่น เหลือกินแล้วนั่น
เหลือกินนะเนี่ย อันนี้มีอยู่แปดถ้วย แปดต้นนั่นน่ะ
แปดต้น
แปดต้นนั่นน่ะ เห็นบ่ แปดต้นส่ำนี่เฮาก็พอกินแล้วเนาะ ปลูกเล็กๆน้อยๆไว้ถ้ากินนะ
ความสุขเนาะ
แม่นครับ
การที่ได้เฮาปลูกผักกินเอง
แล้วก็เฮาได้ทดลองไปในโตนำ
เออ สวนนี้เพิ่นเป็นสวนเกษตรอินทรีย์ค่ะ จะเน้นปุ๋ยอินทรีย์เป็นหลักเลย
แต่น้ำหมัก
แล้วเฮาเฮ็ดปุ๋ยเนี่ย เฮาเฮ็ดจั่งใด เฮ็ดน้ำหมักฉีดเอง เฮ็ดจั่งใด
น้ำหมักฉีดเอง ตอนนี้ก็จะมีน้ำหมักผลไม้ครับ น้ำหมักรสหวาน
น้ำหมักรสหวาน
แม่น ที่เคยนะ เคยพาน้าเฮ็ด จำได้บ่ ที่ว่าเราจะใช้กล้วย
เออ แม่น
ใช้กล้วยหรือว่าผลไม้รสหวานที่ฉีดผักให้เฮา ผักเฮาหวานกรอบ
อ๋อ
จะเป็นพวกน้ำหมักผลไม้อะไรง่ายๆ คือน้ำหมักหวานนะครับ ใส่ผลไม้ทุกอย่าง ว่าจะเป็นกล้วย หรือว่าจะเป็น
เฮามาฉีดนี่ เฮาฉีดจั่งใด ปริมาณ
ปริมาณประมาณ 50 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรครับ
50 ซีซี
ครึ่งขวดเอ็มร้อยก็ได้
อ๋อ
ครึ่งขวดเอ็มร้อย หรือว่ามันจะมีอะไรนะ ถ้วยวัดนะครับ 50 ซีซี
ต่อน้ำ
ต่อน้ำ 20 ลิตร
20 ลิตร เฮาก็มาฉีดพ่นจั่งซี้บ่
ฉีดพ่นยามมื้อแลง
บ่
ตอนเย็น เฮาสิฉีดตอนเย็นนะครับ ตอนเช้าเฮาสิบ่ค่อยฉีด เพราะว่า
เป็นหยัง
ไอ้น้ำหมักของเราที่เป็นว่าน้ำหมักหวานเนี่ย เขายามมื้อเช้ามาเฮาสิฉีดแล้วมันสิมาปิดใบ เพราะว่าตอนเช้าเขาจะสังเคราะห์แสงนะครับ เฮาก็ฉีดไว้ยามมื้อแลงเลย เพราะว่าพืชเขาจะได้ดูดซึมไปไว้ใส่ยามมื้อเช้า
อ๋อ น้าเข้าใจว่าต้องฉีดยามมื้อเช้า เพื่อว่าปากใบพืชมันเปิด
ฉีดตอนเช้าได้ แต่ว่าของผม ผมสิเลือกใส่ฉีดยามมื้อแลง เพราะว่ายามมื้อแลง พืชเขาต้องดูดน้ำขึ้นไปไว้ในต้น ตอนเช้ามาเขาจะได้สังเคราะห์แสง คือกระบวนการสังเคราะห์อาหารเขาจะ ตอนเช้าที่รับแสงเนี่ย เขาจะได้ใส่อาหารต้นนั้นเต็มที่
อ๋อ เข้าใจแล้ว โอเค
เพราะเขาเป็นอะไรนะ มันเป็นเหมือนพวกจุลินทรีย์ จุลินทรีย์แต่มันถืกฮ้อน เฮาฉีดยามมื้อเช้า พอสวยมาแดดออก จุลินทรีย์โดนความร้อนก็คือเขาแตกตายครับ
บ่
ประสิทธิภาพก็จะลดลง แต่เฮาฉีดไว้ยามมื้อแลง พืชเขาจะดูดไปไว้ตามใบตามกิ่งตามนี้เขาเพื่อรอสังเคราะห์แสงตอนเช้าครับ ตอนเช้าเขาก็สิได้ใส่เรื่อยๆครับ
นี่ความรู้แท้ๆ เลยนี่ เกษตรกรนักวิจัยก็ว่าได้
<laughs> อันนี้เพิ่นลองเฮ็ด
บ่ฮู้เรื่องหยังมาถามเปาเลย เปาฮู้เรื่องทุกอย่างเลยค่ะ เบิ่งมาเบิ่งอันนี้อีกก่อนเนี่ย แตงซุ่มน้อยๆ เพิ่นเนี่ย
อันนี้ออกทุกข้อแล้วนะเนาะ
ออกทุกข้อเลย ดกค่ะ นี่
ส่ำกินนี่กินบ่ทันนะเนี่ย
แม่น
เป็นส่ำครอบครัวหนึ่งเนาะ
ปลอดภัย ปลอดภัยต่อคนอีกพร้อม ปลูกกินเอง
ปลูกไว้กินเองในครัวเรือนเฮา ส่ำนี่ก็ถือว่าพอกินอยู่ได้เนี่ย นับหน่วยได้หลายหน่วย มื้อวานก็เก็บ
ได้พอตำอยู่เนาะ แต่ละเทื่อนี่เนาะ
แม่นครับ มื้อวานก็เก็บไปกินกับอันลาบกับอันนี้
สุดท้ายนี่ขอบใจได้หลาย ครับ หลานเปาที่มาให้ความรู้
แม่นครับ
โอเคเนาะ
อันใดขาดตกบกพร่องหรือว่าสงสัยหยังก็ทักถามน้าเพิ่นได้นะครับ
จ้า
บางข้อมูลเพิ่นอาจจะบ่เต็มเป๊ะ แต่ว่าบางอันมันก็ได้มีเล็กๆ น้อยๆ นะครับ
อ๋อ ส่ำนี้ก็ข้อมูลแน่นแล้ว แน่นกว่าน้าแล้ว
<laughs>
ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่มารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องดาวบ้านสวนแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
ขอบคุณหลายๆ ครับ